คลิปนี้เราจะมาแหกคุกกันในวันคริสต์มาสและจะมีอีกหนึ่งคลิปที่ลงพร้อมกันในวันเดียว คลิปนี้เดี๋ยวอาร์ซีจะเป็นคนไปอ่านหนังสือส่วนอาร์มจะเป็นคนไปเล่นกล้าม ส่วนกูจะเป็นคนแบบไปหาของให้ไปทุกคนไปลุยเลยฮะ
แยกย้ายครับก่อนแยกย้ายไป
ลุย
job time กันครับเดี๋ยวโดนกระทืบ
แวะทำงานไหม
เฮ้ย
เว้ย
ต่อยแบบแพ็คคู่ ของที่เราต้องใช้มันต้องมีอะไรบ้างนะอาร์ซี
ผ้าสีน้ำตาล3ชิ้นเชือก2เอ้ยเชือก1แล้วก็ที่ย้อมสี2อัน
นี่ไงเจอผ้าแล้วอันหนึ่งผ้าสีน้ำตาลใช่ไหมสีน้ำตาล3ชิ้น
สีน้ำตาล3ชิ้น
แล้วคีย์การ์ดต้องใช้อะไรไหม
คีย์การ์ดเหรอต้องทำเป็นตัวคีย์การ์ดปลอมขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีหนึ่งเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่ขอเรียนถึง70ก่อนมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีเกิดเป็นคนก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
พูดอะไรอ่ะ
<laughs> พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ทำไม
stamina หมด
มันหาของยากจังวะเจอผ้าแค่อันเดียวกับกล้วยหนึ่งอันอ่ะ
กินได้ปะ
กินได้ดิ
เฮ้ยอาร์มกินเลยแล้วแบบบวกกับการเล่นกล้ามด้วยคือแบบไม่มีใครสู้อาร์มได้อะ
เฮ้ย
เรียกว่าเวลาคนเขาเล่นกล้ามกันนี้ก็แบบต้องกินแบบสารอาหารที่มีโปรตีนนะ
ตีนไก่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวพี่เอาไปให้อาร์มไหม
มาเลยพี่
เผื่ออาร์มชอบอ่ะ
กำลังดึงอยู่อะไรเรียกว่าอะไรอะ
ดึงอะไร ดึงคอ
ดึงหน้า
รอเลยรอเหลา
ไหนอะกล้วยอะพี่
กล้วยนี่มาเอา
เขานั่งอยู่เรียกเขาไปเอาอีก
รู้เปล่าว่าเวลาคนเขากินกล้วยเขาจะเสียวกันอ่ะอาร์มลองดิ
ให้อาร์มเสียวเลยเหรอ
เรื่องเสียวๆของน้องอาร์มเนี่ยนะ
ชื่อแปลกๆไว้
โคตรทุเรศเลยวะ นี่อ่ะ
ชื่อมันดูแปลกๆนะ
3อันใช่ไหม
โอเค สามอัน
นี่อ่ะครบแล้วและเชือกอ่ะ
เชือกใช้
เชือกกี่อัน
อันเดียว
อ่ะขาดอะไรอีกไหม
ย้อมสี
ย้อมสีได้เลยรอแป๊บหนึ่ง
ขาดย้อมสีจะทำชุดแฟนซีได้แล้ว
คืออะไรอะ
รอดูเลยเราจะกลายเป็นสัตว์ในตำนาน
นี่มีของมานำเสนอทุกคนอันนี้เป็นกล้วยเสียวแล้วก็
ว่ามาครับ
น้ำเสียวของพี่ท็อปเนี่ยอันจะลองกินดูชิมดู
<laughs> อะไรนะ
ชื่อมันดูแปลกๆนะ <laughs> น้ำเสียวพี่รับอาร์มต้องลองกินแล้วพี่ว่า
เดี๋ยวพี่กินกล้วยเสียวไปนะ
<laughs> กล้วยเสียว
น่าจะดีกว่าน้ำเสียวของพี่ท็อป
กินน้ำเสียว
อันนี้กูเจอเอ้ยเดี๋ยวมันจะต้องใช้คีย์การ์ดด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่อันนี้มีของมานำเสนออาร์ซีอันนี้คือหมึกที่สั่งไว้แล้วก็ ไอเมนบอร์ดแล้วก็ รูปแม่กูเอง
ให้หัวกวางหัวกวางน่าจะอยากได้
อามคิดถึงแม่พี่ไหมอ่ะ
<laughs> ถึงแม่พี่ไม่เหมือนควายบ้างเหรอ
<laughs> ก่อนอื่นเราจะต้องหาอะไรนะตอนนี้ของครบแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเหลือแค่การเรียนแล้วก็ฝึกกล้ามให้อาร์มแข็งแกร่ง
อามปะไปฝึกกล้ามไป
นั่งพักก่อนเหนื่อย
อ่านอะไรอ่านบ้างดิ
อ่านเลยเพื่อน
อ่านบ้างดูนะอ่านเรื่องอะไรไปวรรณคดีอ่ะ
วรรณกรรม แล้วก็แบร์
หมดแรงอย่างเงี้ย
นี่ไอตรงนี้มีตำรวจเท่อะอยากเป็นตำรวจเท่บ้างจังหลายคลิปมานี่เราแบบไม่ได้เจอเราแบบไม่ได้เป็นตำรวจเท่เลยนะ
ตำรวจเท่ บุญวาสนาไม่มีไง
อยากเป็นตำรวจเท่จังเลย
ทำไงอะพี่
เฮ้ยถามทุกคนแล้วนี่เลยอาวุธไม่มีมึงตายเถอะไอ้เหี้ย
กูมีของ
ว่ามาหนุ่ม เฮ้ยของดีว่ะเนี่ย
นั่นคือของดีใช่ไหม
ใช่แล้วเราเหลือแค่เชือกรองเท้าแล้วก็ที่ย้อมสีเราก็จะออกจากที่นี่แบบอิสรภาพ
พี่มีหนังสืออาร์มพี่ว่าอาร์มน่าจะชอบนะอันนี้เป็นหนังสือถ่ายแบบเสี่ยวของพี่ท็อป
ที่ย้อม
เฮ้ยพี่ มีอันนี้มาให้ด้วยนะ
อะไรเหรอ
น้ำเสียวของพี่อะ
<laughs> นี่ถ้าเกิดอาร์มอ่านหนังสือของพี่นะอาร์มเช็ดชู่เลยพี่พร้อม
<laughs>
คอนเทนต์จัด
แต่พี่มีอะไรให้อาร์มอีกวะอาร์มมีหนังสือเสียวๆของพี่ท็อปแล้วใช่ไหมอาร์มมีเช็ดชู่ นี่
ฮะอะไรอ่ะ
เวลา
แก้ว
ก็เอาแก้วรองไงมันจะได้ไม่หก
<laughs>
แปลกๆดีจัง
เฮ้ยแต่ข้างบนนี่มันเป็นแบบไอ
ปีใหม่จะเป็นคนใหม่
ห้องตำรวจนะ
ใช่เหรอ
เนี่ยเราก็แบบมาดู
ปีใหม่จะเป็นคนใหม่ไปเนี่ย
พูดอะไรอ่ะ
หรือเป็นใหม่ปีใหม่เป็นคนเก่า
ปีใหม่ก็ต้องเป็นคนใหม่
อืม
เป็นคนดี
มันจะไม่มีจริงๆเหรอวะ <laughs> กูไม่เข้าใจอ่ะ
กูหาหมดแล้วไม่มีแล้วอ่ะเอาเชือกรองเท้าไป
ดูเด่น เอ้ยใช้รองเท้าได้แล้วต่อไปก็ที่ย้อมสีอ้าวใครโดนตีวะ
ช่วยด้วย
เอ้ยแสดงว่าตอนนี้อาร์มก็ต้องแบบไปหาพวกที่มีคีย์การ์ดสีฟ้าใช่ไหม
อ๋อเริ่มเลยใช่ไหม
ชักช้าอยู่ไร เฮ้อ
โดนตีอยู่นี่ ไอ้เหี้ย ซอยคอยแน่ เออ
ไหนอ่ะ
อยู่ห้องกู
ไหนอยู่ไหน
กูโดนสี่
แต่ถ้าเกิดตายมันหายหมดปะ
ลองดูปะ
น่าจะลองนะ
เฮ้ย
แล้วก็หาใหม่หมดเลยไง
ไม่หาย
อ๋อมึงทิ้งของไว้แล้วนี่
<laughs> ไม่หายมีเชี่ยอยู่ในตัวนึงไหมอ่ะ
มันจะหายได้ยังไงอ่ะ
<laughs> ป่าลุยต่อ
ไอ้นี่ชัวร์
ไม่มีไม่มี ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นั่นมันไอ้ดำไม่ใช่ไอ้ขาว
เฮ้ยกุญแจแดงปะ
ใช่ตัวกุญแจแดงจะมีคีย์การ์ด
คีย์การ์ดอะไรอะ
คีย์การ์ดสีเขียว
หวีผมหน่อยว่ะทำด้ามจับมาละ
วีผม
วิธีการหวีนะ
ขอหวีบ้างดิเดี๋ยวหวีให้
หวีอ่ะ ลองหวีดิลองหวีอาร์ซีอ่ะอาร์ซีเปิดหมวกอ่ะ
โอ้ยจะตายห่าแล้วเฮียเลยแล้วตักเดี๋ยว
หวี
เดี๋ยวแผงวงจรกูตกไอ้เฮีย
กูขอหวีบ้าง
เดี๋ยวแผงวงจรกูตกกูต้อง
เฮ้ย ห้องนี้เข้าได้ด้วยว่ะ
เอ้ยเข้าได้ไงอ่ะ
กูเดินออก
เฮ้ย ออกได้ไงอะ
มีแป้งโคโดโมะกับอะไรเนี่ยใช้ป่ะเฮ้ย
อะไรเหรอ
มึงมีของแน่เลย นี่ดักตบเอาตังค์มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ไอ้ นี่ไม่รู้จะแล้วว่าแถวนี้ต้องโดนจับแก้ผ้าเนี่ยกูว่าสักตัวเนี่ยอาร์ตเชื่อกูไหม
หัวทองนะตัวขาวปะ
มันน่าจะมีแบบพวกอื่นด้วยดิ
ลองดูดิลองดูกูจะตายห่าแล้วอะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตีมันตายเสร็จมึงมาเอาแผงวงจรที่ตัวกู ไม่ทันแล้วลาก่อน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่เป็นไรแผงวงจรมันหาง่ายอยู่
โอ้โหเชี่ยแรงหมด
มันจะตายยัง
เรียบร้อยแล้ว
เอ้า
อ้าว
เชี่ยเอ้ยรีเลือดอีก
<laughs> มันจะตายยัง
จะตายแล้ว
ตัวไหนเนี่ย
จบแล้ว
โอ้นี่ไง
ลืม
ตบหลัง กุญแจฟ้า
ตายยัง ไม่อยู่ข้างบนปะ
ตำรวจ
ไอ้นี่กูไปดู Attack on Titan มา
เฮ้ย
นี
ว่าไง่วะ
เอ้ย
ถ้าเกิดจับลูกเบสบอลเนี่ยมึงจะกลายเป็นไททันบรรพบุรุษ
<laughs>
นี่ไงฉากที่ซีกโยนลูกบอลให้อ่ะอาร์ตดู นี่ เอ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ของปลอม
โดนหลอก
<laughs> ซื้อจากร้าน20 บาทมามันไม่แถม option แปลงร่างให้เหรอวะ
ไม่
เนี่ยมันมีโผล่มาบางอันเนี่ยหนังสือ magazine เรื่องเสี่ยวของพี่ท็อปเนี่ยอันนี้เอาไปรู้ทำไมเดี๋ยวนี้เรื่องกูขายดียังมีแต่ปากกาและตะปู
แล้วก็ความจริงใจ
เอามาทำอะไรวะเจ้าความจริงใจ
เอามาให้น้องอาร์ม
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วแต่หาแผงวงจรก็ดี
ไม่มีอ่ะหาไม่เจออามพี่มีของจะให้
ไหน อุ้ย
เกิดอะไรขึ้น
มีของแถมด้วย ตำรวจ
เด็กชายคนนี้ทำอะไรมาครับคุณตำรวจเฮ้ยหรือว่าเราจะต้องลองไหมแบบใช้คีย์การ์ดแล้วเข้าไปเลยอ่ะเพราะว่าในกล่องนะมันมีอะไรมากกว่าอยู่แล้วไงเผื่อจะเจอ
เข้าไปไหนอะ
clipboard ลองพวกคีย์การ์ดแดงก็ได้เนี่ยมีห้องคีย์การ์ดแดงที่เราแบบไม่ได้ใช้ไง
เออลองคีย์การ์ดแดงก็ได้ปะ
ไหนอ่ะไอ้พวกคีย์การ์ดอยู่ไหน
นี่ฝั่งขวาฝั่งขวายึดเดินไปฝั่งขวาฝั่งขวามึงอะอาร์มตรงอาร์มตรงไปช่วยยึดอาร์มตรงไปช่วยยึดตรงนี้ตรงนี้
ออกการ์ดแดงเหรอ
ใช่ยึดการ์ดแดง
ใช่เราเอาการ์ดแดงนี่เราลากมาตบงี้โอ้ยเฮ้ย
ว่ะ นี่อาร์มตีอาร์มตีอาร์มตี อาร์มตีอะไรเดี๋ยวกูยังไม่ได้ job time เลย
มันเริ่มเยอะเกินไปละ
อุ้ย
โคตรแรงโคตรแรง
ทีเดียวทีเดียว
กลับมาสวนมัน
อืม
ทำเองก็ได้อาร์มรอเข้าอาร์มไปรอเข้าอาร์มไปรอเข้ามีคนรอเข้าอยู่ป่ะเร็ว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  ปิดห้องไอ้สัส
มาอยู่ห้องนี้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 
อาร์มถ่วงไว้อาร์มถ่วงไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันทุกพุ่งไปหาเลยอะ
เดี๋ยวเดินบนมีไหม
ไม่มีห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
เชียร์โคตรบากาม
ของเก่าที่เราเคยมีแล้วอ่ะ
ต้องของ
อ้าว
ใช่
แย่ละ
กลับห้องก่อนกลับห้องรีบกลับห้องรีบกลับ
โอ้คีย์การ์ดแดงไอ้นี่อันนี้มีสีนะเอาไอ้สีอีกไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครบละครบละเดี๋ยวเราต้องไปหรือจะเอาคีย์การ์ดเขียวไปเลยอ่ะไม่ต้องใช้แผงวงจรอะไรด้วยเข้าไปเอาบทแล้วก็ออกเลย
เฮ้ย ได้นะ
รวดเร็ว
บางทีเราอาจจะทำแบบนั้นได้นะซึ่งมันเป็นความคิดที่ดี
ไอ้คนที่เอาบทก็รีบเอาบทไปซ่อนก่อนคนอื่นก็จะโดนกระทืบตายก่อน
เป็นความคิดที่ดีกูสนใจความคิดนี้
ไปเอ็กซ์ไซส์กันก่อนปะเฮีย
ปั๊มส้วม
แล้วก็ไป แล้วตัวไหนเป็นคีย์การ์ดเขียวคำถาม
มีคนมาแอบดู
เฮ้ยนี่ไงนี่คีย์การ์ดเขียวเดินผ่านประตูพอดีเลย
ปั๊ม เอาเลยไหม
มึง ทักทายกู อุ้ย จัดการ
นี่ไงนี่ไง
โอ้นี่ไงเสร็จกูปะลุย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 
ไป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 อาร์มถ่วงไว้นะถ้ามีคนมา
คีย์การ์ดเขียวอยู่ตรงไหนวะเอาไปตรงไหนอะ
ข้างบนขึ้นข้างบน
อุ้ย โอ้โห
ต้องขึ้นข้างบนจุกจุกอาร์มมึงต้องจัดการอาร์มมึงต้องจัดการสี่ตัวนี้
โอ้ยเยอะมาก อุ้ย นี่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 อุ้ยนี่นี่
กูไม่ทันอ่านต้องจัดการเอ้ยได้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 อยู่อันนี้ช็อตนี้ได้อยู่ช็อตนี้ได้
พี่อาร์ตไปเลยพี่อาร์ตไปเลย
เอ้า skip skibidi
ได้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 ไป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 
ช่วยด้วย
โคตรเยอะเลย
กูรอดก็เพียงพอกูรอดก็เพียงพอกูรอดก็เพียงพอแล้วกูรอดก็เพียงพอแล้วไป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 
เฮ้ยตำรวจล่ากูคนเดียวเหรอ กูเข้าคุกปุ๊บมันเอ้าอีกรอบ
กูมีพีไก เฮ้ยเอาล็อกต่อล็อกต่อเลย
ชิบหายแล้ว
เข้าห้องมั่วเลยเฮ้ยโดนลุม เฮ้ยถ้าเกิดอาร์มชนะมันโคตรเท่เลยนะแต่ไม่มีทางหรอกไอ้กากเอ้ย ไปไหนเฮ้ยแล้วมาตีกูทำไมอะ
โดนต่อเลย
กูรีบเรียกก่อน
อาร์มอยู่ในคุกยังอะ เอ้ยเราก็อยู่ในคุกกันหมดนี่หว่าถามอะไรแปลกๆเออห้องขัง
ต้องบอกห้องขัง เฮียเล่นมาขนาดนี้ยังเรียกไม่ถูกอีกเหรอ เฮีย
นี่นี่ กูเข้าห้องแล้วกูเข้าห้องแล้ว ไหนอะใครยังไม่เข้าอะ
เออ
โอ้ยหรือว่ากุญแจมันอยู่ในตัวกูวะมันอยู่ในตัวกูแล้วแบบว่ามันตกพร้อมตัวกูเลยอะน่าจะเป็นแบบล็อกดาวน์นานนะน่าจะใช่นะ
เราต้องรอเวลาหมดวะ
เออน่าจะรอเวลาหมด
ไปนั่งเล่นรอ
ถ้างั้นอามีคำคมอะไรเท่ๆไหมเกี่ยวกับวันคริสต์มาส
เกี่ยววันคริสต์มาส
ไม่เอาฤดูหนาวก็ได้ฤดูหนาวฤดูหนาวก็ได้
ฤดูหนาวเหรอนี่มีแต่ฤดูฝนอะ
อ่ะถ้างั้นเอาฤดูฝนนะ
มันจะผ่านมาแล้วดิเหี้ย
ช่วงนี้ก็ฝนตกก็บ่อยไหมถือว่าตกบ่อยไหม
ไม่บ่อยอ่ะ
บ่อยนะ เอาไอ้เหี้ย
อ้าว
นับกันก่อนดิจะบ่อยหรือไม่บ่อย
เอาบ่อยเอาบ่อยอะ
เราไม่มีร่มให้เธอกางนะแต่เราก็มีร่างให้เธอกอด
คนนั้นต่อเพลงคนนั้นขึ้น
ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อ
มาออกกันดีกว่าไปเฮีย
แต่กูมีคำคมอีกคำคมเอา
ไม่ต้องออก
โลโก้กูยังไม่ทันเข้าเลย
ออกเลยปะออกเลยปะหรือจะคำคมก่อน
นี่คำคมก่อนคำคมไหนอาร์มอยู่ไหน
ไปรวมตัวคำคมห้องนั้นเลยห้องมัสคอต
อ๋ออันนี้อาร์มเหรอเดินตามหลังกูจำไม่ได้
ปะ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 นี่มานี่มา
ไหนมันอยู่ตรงไหนอะ
ไหนคำคมไหมคำคมไหม
ไหนไหนให้กูพูดเลยเหรอ
พูดหน้าประตูเลย
ไปกับเขาแล้วหิวใจมากับเราไหมหิวมังกรซอ
เขาล้อก่อนที่เขาพูดจบเนี่ยคือเราเนี่ยเอามาเอาเปิดตัวพี่หน่อยเอาเปิดนี้
จนมาเห็นกับตา
จนหัวใจมันเจ็บ
ไปกับเขาแล้วหิวใจมากับเราไหมหิวมังกรซอ
จะเล่นมุกนี้เหรอ
เออ
เขาไม่ได้อยากเป็นคนหิวใจแต่เป็นได้แค่หิวมังกรสอบใช่เหรอวะเข้ามา
อันนี้หิวมังกรซอเลย
มีคนจะพูดอะไรก่อนจากลาไหมครับจะพูดอะไรก่อนจากลาไหมครับ
เฮ้ยจบแล้วว่ะ ถ้างั้นคำอีกคำคมหนึ่งไปกับเขาแล้วหิวใจมากับเราไหมหิวมังกรซอไอ้ซ้ำ
ถ้าหนาว ซ้ำ
ไม่มีแล้วช่างแม่งเถอะ
โอเคจะเอาอีกคำคมหนึ่งไหม ไม่เอา
อ้าว
เรียบร้อยไปไปเป็นม้ากันดีกว่าม้าดิดมังกร เฮ้ยมึงรู้เปล่าม้านี่มีพลังวิเศษนะเว้ยล่องหนได้
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมึงคอยดูโชว์นี้ม้าล่องหนได้เว้ย
ก็ยังอยู่นะ
เนี่ย ยังอยู่นะต้องอีกรอบหนึ่งต้องอีกรอบหนึ่ง เป็นการแบบแสดงโชว์แบบจริงอยู่ไงอีกรอบก็คือจะหายเลยเว้ย
กูได้ยินเสียงคนตบบ้องหู
เนี่ยม้าหายไปแล้วเห็นไหม <laughs> ม้าหายไปแล้ว ม้าล่องหน แล้วคน <laughs> อยู่นี่หมดเลยสามคน
ไปเร็วกลับบ้านเร็ว
เฮ้ย ใครเอาเคาะอะไรวะ